วิธีทำให้แฟนเก่า อยากคุยกับเราทุกวัน คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ คนเราเนี่ยครับอยากจะคุยกับใคร เขาต้องรู้สึกว่าคนคนนั้นให้พลังกับเขาครับ มันเป็นศาสตร์ของ เอ็น แอล พี ครับ ศาสตร์นี้เราเรียกว่า Neuro Linguistic Program คือคนเราจะเชื่อมโยงใบหน้าของคนหรือของใครก็ตามแต่ไว้กับความรู้สึกบางอย่างเสมอครับ สมมุติว่าเราเนี่ยครับเชื่อมโยงหน้าคุณป้าข้างบ้านครับ เรามักจะเชื่อมโยงหน้าคุณป้าข้างบ้านไว้กับความรู้สึกอะไรครับ กล้องวงจรปิด อยากรู้ หรืออยากเห็น หรือเราเชื่อมโยงไว้แบบไหนครับ เรามักจะเชื่อมโยงหน้าบุคคลไว้กับความรู้สึกอะไรบางอย่างเสมอครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเราอยากให้แฟนเก่าอยากคุยกับเราในทุกๆวันเนี่ย เราก็ต้องทำให้แฟนเก่าเชื่อมโยงใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกดีนะครับ และต้องทำให้เขาเชื่อมโยงใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกว่าเวลาคุยกับเราแล้วมันได้พลัง คุยกับเราแล้วมันเป็นพลังงานบวก ไม่ใช่ toxic พลังงานลบนะครับ ตลอดเวลาครับอ่ะเพราะงั้นเนี่ย ต้องคุยกับแฟนเก่าเรื่องอะไรบ้างครับ และจะทำให้เขาอยากคุยกับเราทุกวันครับ คนเราอยากคุยกับใคร เพราะคนคนนั้นคุยแล้วคนคนนั้นให้พลัง ไม่ใช่คุยกับคนคนนั้นแล้วมันหมดพลังครับ การคุยกับแฟนเก่าคือ คุณจะต้องคุยเกี่ยวกับจุดแข็งของอีกฝ่ายเท่านั้นครับ ถ้าอยากให้แฟนเก่า อยากคุยกับเราในทุกๆวัน สิ่งที่เราต้องทำการบ้านคือจุดแข็งของแฟนเก่าเนี่ยในชีวิตของเขามีอะไรบ้างที่เป็นจุดแข็งครับ หนึ่งครับ เขาเป็นคนอารมณ์ดีไหม ฉันชอบคุณมากเลยที่คุณเป็นคนที่มีจุดแข็งอย่างหนึ่งนะ คือคุณเป็นคนอารมณ์ดีมากนะครับ หรือจุดแข็งของเขานะครับ เขาเป็นคนอัธยาศัยดีมาก เขาเป็นคนพูดเพราะ แฟนเก่าของเรามีจุดแข็งอะไรบ้าง เวลาคุยให้คุยแต่เฉพาะเรื่องนี้ครับ คุยเฉพาะเรื่องจุดแข็งครับ แต่สิ่งที่มันไม่ควรคุยครับ คือการพยายามถามว่าเขาเนี่ยมีใหม่หรือยังครับ หรือจะกลับมาไหมนะครับ หรือจะกลับเมื่อไหร่ครับ เพราะมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมองคุณเป็นของตาย ทำให้อีกฝ่ายคิดว่าคุณไม่มีทางไป แต่การที่คนคนหนึ่งจะอยากคุยกับเรามากขึ้นในทุกๆวัน มันเกิดจาก อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับเราแล้วมันได้พลัง ไม่ใช่รู้สึกว่าคุยกับเราแล้วมันเสียพลังครับหนึ่งในเรื่องที่เวลาคุยกับแฟนเก่าและแฟนเก่าจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีคือการคุยในเรื่องของจุดแข็งของเขาเอง นะครับ แฟนเป็น introvert นะครับเขารักเรา แต่เราต้องเข้าหาอย่างเดียวบางทีก็เหนื่อย คือมันไม่เกี่ยวกับ introvert หรอกครับ ในการที่คุณต้องเข้าหาเขาอย่างเดียว มันเกี่ยวกับการที่เขารู้สึกว่า มันไม่คุ้มค่าพอที่เขาจะต้องวิ่งไล่ตามเราและในขณะเดียวกันอีกฝ่ายก็เห็นว่าก็เราวิ่งไล่ตามเขาแล้วครับ เขาเลยไม่จำเป็นต้องไม่ เลยไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไล่ตามเรา ถูกไหมก็เราวิ่งไล่ตามเขาแล้วอะ แล้วมันเกิดจากการที่คุณเทรนให้เขาคิดแบบนี้เป็นนิสัยมันจะแอบมีความคิดว่าเออถ้าเราไม่ตามเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หายไป ถ้าเราไม่ทักก่อนเขาก็ไม่ทักมาดิถ้าเราไม่โทรไปเขาก็ไม่โทรมานี่เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องเลิกรากันดิ มันเป็นเพราะคุณแคร์มากกว่า กฎของความสัมพันธ์คือใครแคร์มากกว่าคนนั้นแพ้ ใครแคร์มากกว่าคนนั้นเป็นของตาย เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชท ไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ